เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Audi ครับ รถปี เก้าสาม Audi a สี่ สวยๆเลย รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ ขายในราคามอไซค์ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง อดีตรถหรูราคาเป็นล้านครับ เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆ กันแดดกันฝนเดินทางกันสบายๆ ราคานี้ขับดีนั่งนิ่มแน่นอนนะครับ สภาพยังเดิมสมบูรณ์ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะหนังไม่ขาดครับ สภาพดีมาก สีสันโดยรวมแล้วก็ยังสวยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมๆบางๆ บอดี้เดิมบาง พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ